รู้ไหมว่าคำว่ารักจะพูดออกไปมันยากเหลือเกิน
รัฐคิดยังไงกับกันนิกา
ก็ คิดว่าเขาน่าสงสารนะครับ ก็เขาหลงทางมาอยู่กับครอบครัวเราอยู่ผิดที่ผิดทาง เขาคง คิดถึงครอบครัวมากเลยนะครับแล้วก็คงคิดถึงบ้านด้วย เนาะครับ
แม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แม่หมายความว่าลูกอะรู้สึกยังไงกับกันนิกา
รู้สึกง่วงนอนครับ แล้วก็เหนื่อยมากด้วย แม่ไปนอนเลยครับผม นอนแล้ว
เอา แสบ
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันคิดถึงเสด็จพ่อเหลือเกินเพคะ หม่อมฉันอยากกลับเมืองของเรา หม่อมฉันจะทำยังไงดีเพคะเสด็จพ่อ
องค์เหนือหัวทรงอดทนรออีกสักหน่อยนะพระเจ้าค่ะ อีกประเดี๋ยว หมอหลวงกำลังจะมาถึงแล้วพระเจ้าค่ะ
รามเทพ ได้ข่าวกนิกาเกสรบ้างหรือยัง
หาได้ข่าวองค์หญิงไม่พระเจ้าค่ะ
เจ้าอย่ายอมแพ้นะ พาองค์หญิงกนิกาเกสรกลับมาให้ได้
ทรงอย่ากังวลเลยพระเจ้าค่ะ กระหม่อมจะไม่ยอมแพ้พระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ หมอหลวงมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์เห็นควรว่าควรถวายพระโอสถเพิ่มพระพุทธเจ้าค่ะ
น่าเห็นใจมาก เราจะทำอะไรได้บ้างนะ
ว่าไงครับคุณกฤษมีอะไรให้รับใช้ครับ ว่าไงนะครับ จะขอเปลี่ยนตัวนางแบบเหรอครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณกฤษถึงเปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้ล่ะครับ ได้ครับ
มีอะไรวรัต ฉันได้ยินว่าเปลี่ยนตัวนางแบบ
คุณก็รอผมสั่งคัดก่อนแล้วค่อยตบไม่ได้หรือไง
แล้วคุณพูดดีๆไม่ได้หรอ กล้าดียังไงมาสั่งเราแบบเนี้ย
งั้นผมเลยจะสั่งคุณเป็นคนแรกเอาไงจะทำไม่ทำ
ยุงกัด
ใครถ่าย
ฮะ
ใช้ได้ คลิปนี้ถ่ายมาโคตรดีเลยเว้ย เป็นไงนะคลิปนี้ถ่ายโคตรดีเลยอ่ะ ใช้ได้เลยว่ะฮะ
ไอ้ใหม่แกถ่ายอะไร
ครับใช่ครับ ถ่ายคลิปครับเนนกินพระ
ฮะ
เนนปอก9พระปอก8
โอ้ ไอ้ใหม่ เนนกินพระพระกิน นี่ฉันว่ามันจงใจแกล้งฉันกับกนิกาแน่เลย
ฉันว่าไม่ใช่แกหรอก แต่เป็นกันนิกาต่างหาก
แล้วใจต่อว่า
Cheers.
Cheers.
ในที่สุด เราก็เปลี่ยนใจคุณกฤษได้ เธอนี้มันร้ายจริงๆเชเบ
ร้ายแต่ก็ชอบไม่ใช่เหรอ
Of course.
Duh.
ฉันไม่ยอมแพ้ยายบ้านั้นหรอก คิดหรอว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับรัฐแล้วจะได้ทุกอย่าง ฝันไปเถอะ
You're right.
อ๋อ แล้วนี่เชเบเราต้องทำยังไงต่ออะ
เธอก็ต้องไปเสนอตัวให้กลายเป็นคนที่ถูกเลือกสิ
<gasps> จริงด้วย Oh my god, Oh my god, let's go เราต้องไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนพอล่าเธอรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ไงสิ ไปสิ
Really?
มาแล้ว
Girl.
คุณกฤษครับ เรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับ คือการทำงานของเราบางครั้งมันจะมีการขัดแย้งกันบ้าง เป็นธรรมดาครับ แต่ ผมรับรองได้เลยนะครับว่าสุดท้าย งานของเราเนี่ยดีแน่นอน เอาอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมส่งคลิปที่เราถ่ายกันไปแล้วเนี่ย ให้คุณกฤษดู รับรองว่า ดีแน่นอนครับ ส่วนเรื่องพฤติกรรมของนางแบบเนี่ย ผมจะให้ราเมศเป็นคนยืนยันครับว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้ว แล้วรับรองเลยนะครับว่าจะไม่ส่งผลต่อ ภาพลักษณ์ของสินค้าคุณกฤษแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ย เดี๋ยวแกเซ็นเอกสารให้ฉันหน่อยนะ
เป็นเช็คเลยบอส
ใบลาออก
อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเอรัสไม่ได้เว้ยเอรัส
อะไรนะ เธอจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเหรอ
ค่ะ คือ เรารู้ว่าเรารบกวนพวกคุณมามากพอแล้วค่ะ
แต่เธอตัวคนเดียวเธอจะอยู่ได้ยังไง
คุณรัฐบอกว่า งานที่เราไปถ่ายโฆษณามาเดี๋ยวคุณรัฐจะให้ค่าแรงเราค่ะ เราจะเอาเงินก้อนนั้น ไปหาที่อยู่ใหม่ค่ะ
เธอมีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่า
คือ
พี่ไม่ได้ห่วงลูกชายหรอกถ้าเกิดลูกพี่อ่ะจะรักใครชอบใครอ่ะพี่ไม่ได้ว่าเลยแต่เนี่ยเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาเลย ว่าเขาเป็นยังไงมายังไงเนี่ย
คือ เราคิดว่า เราออกไปอยู่คนเดียวสะดวกกว่าค่ะ
แล้วนี่คุณแม่กับพี่รัฐรู้เรื่องหรือยัง
พ่อหมอ พ่อหมอมีอะไรครับ
ผมอยากเจอเธอ เพราะมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
เธอ
องค์หญิงกนิกาเกสร
พ่อหมอหาทางพาองค์หญิงกนิกาเกสรกลับเมืองมรกตได้แล้วเหรอครับ
คนเราก็แปลกเหมือนกันนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าโอกาสถูกหวยมันน้อยแต่ก็ยังยอมเสี่ยงอยู่ดี
มันคือความหวังไงคุณ
คุณเป็นเจ้าหญิง คุณคงไม่รู้หรอกว่าการถูกหวยมันรู้สึกยังไง
พ่อหมอพอรู้วิธีที่จะให้เรากลับเมืองมรกตแล้วเหรอคะ
ก็ไม่เชิงหรอก แต่ตอนนี้ ผมพอรู้ว่าที่นั่นเป็นยังไงกันบ้าง
พ่อหมอครับและที่พ่อหมอบอกว่ามีวิธีติดต่อกับเมืองมรกตได้ คืออะไรล่ะครับ
อ้อนวอนแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจ ที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน แม้ระยะทางจะทำให้สองเรา นั้นต้องไกลกัน ไม่อาจจะคาดคั้น แต่ขอให้คุณได้โปรดจงเชื่อใจทุกคำมันสัญญายังจดจำไม่เลือนหายไป สุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายมองแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยามราตรีถึงใจ ที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน รักกันชัดเจนโดยไม่พันพันนั่นนาทุกครั้งที่หลับตามีคุณในฝันทุกคราให้เป็นสตรีที่รักที่สุดที่เท่าแม้นได้แค่คุณเท่านั้นที่ผมนั้นจะให้เป็นภรรยาสุดขอบฟ้าแสนไกลเมื่อมองนภาได้แต่คิดว่าคุณจะเป็นเช่นไรเป็นห่วงเสมออยากอยู่ดูแลคุณข้างกายมองแต่ท้องฟ้าดวงดาราให้คอยดูแลคุณวันที่เราต้องไกลอย่าให้คุณเป็นของใคร ฝากความคิดถึงผ่านดวงจันทราในยาม มราตรีถึงใจที่มีผมมีแค่คุณไม่เคยแปรผัน